สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะนะครับ ขออนุญาตพาพี่น้องมา ทานก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อทานก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อครับเด้อ อยู่ร้านเด้อครับผมร้านป้าขาวเนาะ ร้านป้าขาวแม่นบ่ครับคุณแม่เฮาโอ้ครับนี่แม่เฮานะครับ เพิ่นเจ้าของร้านเพิ่นพี่น้องนะครับ <laughs> ครับ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ถ้วยเพิ่นก็ใหญ่ๆพี่น้องนะครับ โอ้เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง ร้านป้าขาวเพิ่นเปิดมาโดนแล้วบ่แม่เปิดมาโดนบ่แม่ เปิดมาจักปีแล้วแม่
หลายล่ะ
ฮะ
ชนะสีพันเจริญ
บ่ประมาณจัก30ปีได้บ่แม่
ตั้งแต่ถ้วยละ3 บาท5 บาทจ้ะ
โอ้ย
หืม
โดนกว่านั้น
โดนกว่านั้นบ่แม่โอ้คุณแม่เฮาเนาะ
ขายตั้งแต่ ถนน บ่ทันมีลูกรังพุ่น
บ่ครับโอ้อ้าวสวัสดีครับแม่คุณแม่เด้อสวัสดีครับแม่ครับโอ้แม่เฮา
ยายเบิดแล้วบ่
ย่างย่าง
เดี๋ยวแห้งสองนะคะ ใส่น้ำให้มันจืดๆหน่อยมันแห้งเกินไป
ครับ
โอ้ย
<laughs>
ใส่น้ำมันจืดๆหน่อยมันแห้งเกินไป
ป้าขาวเราว่า ขายมาโดนแล้วตั้งแต่ถนนนี่เป็นลูกรังบ่แม่
ขายตั้งนานแล้วมีเงินฝากเป็นล้านหลายล้านละค่ะ
เว้ย บ่ครับโอ้เฮาสวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตทำคลิปหน่อยหนึ่ง
โอ้น่ะเอา
<laughs> แจ้งข่าวพี่น้อง
มีเงินหลายล้านเพราะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
บ่ครับโอ
ส่งลูกเรีย้นได้ทำมาหากินได้เงินได้ทองเยอะๆก็เพราะก๋วย้เตี๋ยว
โอ ครับ ครับผมนี่
ใช่ไหมป้าขาวโอ้
ป้าขาวเราก็แข็งแรงอยู่
สวัสดีค่ะ
ป้า
ไม่ได้กิน 80 แล้ว
ขาวนี่อายุจักปีแล้วครับป้าขาว
70
70ปีบ่ครับ
70ทวนบอก
70พอดีแล้วบ่
70เท่าไหร่
70แต่เดือนมีนา
เออแต่ว่า70ทวน70เต็ม
70บริบูรณ์ระดับพี่น้องเอ้ย นะครับ
นุ่มๆหน่อยนะคุณป้าขาใส่น้ำมัน ที่มีน้ำแง่แห้งก็ได้
ผมก็สั่งเส้นเล็กนะครับพี่น้องเด้อนะครับสั่งเส้นเล็กนะครับ ช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดเรื่องเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังตัวเดียวนี่ <laughs> ครับ ก็เลยจะแจ้งข่าวพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้ๆหรือว่านะครับเนาะอยากมาลองชิมเบิ่งนะครับพี่น้องว่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บส่ำใดพี่น้อง เพิ่นเปิดมาโดนแล้วพี่น้องตั้งแต่ ถนนหน้าบ้านเพิ่นเป็นทางพุ่นล่ะทางลูกรังพุ่นล่ะเนาะครับเนาะ ทางลูกรังพุ่นล่ะพี่น้อง ตอนนี้จะไปเป็นทางไอ้พุ่นล่ะพี่น้องทางลาดยางไปแล้วล่ะนะครับทางลาดยางล่ะพี่น้องให้
ลาดยาง
นะครับพี่น้องเพิ่นก็มาอุดหนุนกันหลายพี่น้องนะครับมากินกัน
หน้าก็แบบปลาขาวอยู่ นะ โอ้ยตกแค่เดียว
นะครับขออนุญาตซิมพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อนะครับ
น้ำตุ่ยตุยไปได้ผลละ
นี่ก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวกับร้านป้าขาวเพิ่นพี่น้องนะครับ
ก็ยังซื้อด้วย
แซ่บครับพี่น้องแซ่บเด้อครับพี่น้องเด้อ แซ่บหลายๆเลยพี่น้อง เพิ่นเปิดมาโดนแล้วพี่น้องนะครับ โดนมากๆเลยครับพี่น้องนะครับ เป็น30ปีหรือว่าหลายกว่านั้นล่ะพี่น้องนะครับ40ปีป่ะครับประมาณ40 ปีครับ
ตั้งแต่ถ้วยละ3 บาท
อ๋อตั้งแต่ถ้วยละ3 บาทเพิ่นว่านะครับนี่
ก็
พี่น้องเพิ่นก็มากินคือกัน
ใหญ่มานำก๋วยเตี๋ยวเรา
บ่โอ้นะครับ นะครับ เพิ่นก็มากินคือกันครับลูกค้าบริการคือกัน40ปีแล้วเพิ่นว่า นะครับ ครับ กินก๋วยเตี๋ยวนำกันนะพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่รับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับ